สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ และก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของความหลอนซึ่งเป็นโรงแรมนะคะ โคตรเฮี้ยนมากๆห้องสามศูนย์แปดนะคะ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงเกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว แถวงามวงวานเกิดขึ้นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ต้องแต่งเติมอะไรเลย ปกติแล้วผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ เรื่องเหนือธรรมชาติจะอิงหลักวิทยาศาสตร์เสมอ แต่ครั้งนี้มันเกินจะหาเหตุผลจริงๆ วันที่หนึ่งผมอยู่สงขลา แต่ต้องไปคุยงานที่กรุงเทพบ่อย เลยต้องขึ้นเครื่องบินไปไปมามาสงขลากรุงเทพ และผมเอ่อยังมีแฟนที่อยู่กรุงเทพด้วย โดยปกติแล้วผมจะให้แฟนอยู่ที่กรุงเทพ เป็นคนหาที่พักให้แบบไม่จองล่วงหน้า ผมก็พักมาหลายที่ก็ไม่เคยเจออะไร และครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แฟนผมเป็นคนหาที่พักให้ ผมลงเครื่องที่กรุงเทพถึงเวลาประมาณบ่ายสาม ห้าสิบนาฬิกาวันนั้นฝนตกฟ้าหม่นหม่นแฟนก็ขับรถเก๋งมารับที่หน้าสนามบิน เราก็ขับรถไปหาที่พักกัน ระหว่างทางวันนี้รถติดมาก เพราะว่าฝนตกด้วย รถติดประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่า กว่าจะถึงโรงแรมก็เกือบเกือบหกโมงเย็น พอถึงหน้าโรงแรมก็ไปหาที่จอดรถเสร็จ เดินเข้าไปในโรงแรม พร้อมกับแฟนที่เคาน์เตอร์ เจอพนักงานก็บอกน้องพนักงานว่า เอ่อผมจะมาจองห้องพักหนึ่งห้องครับ พนักงานก็ตอบว่าห้องเต็มแล้วครับพี่ ผมอ๋อครับ แล้วผมก็หันหลัง จังหวะที่ผมกำลังหันหลังนั้นกำลังเอ่อจะไปคุยกับแฟนว่าไปดูที่อื่นแล้วกัน เพราะแถวนี้โรงแรมมันเยอะ ผู้จัดการโรงแรมก็เรียกพนักงานไปคุยไม่รู้คุยอะไรกัน แต่สักพักมาบอกผมว่า เอ่อพี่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 ยังมีห้องว่างอยู่ครับ พี่ยังรับไหมครับ ผมก็ตอบว่าครับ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 รับครับครับ เอ่อก็ได้ทำสัญญาเช่าห้องพักกัน หลังจากนั้นพนักงานยื่นกุญแจห้องมาให้ผม ผมได้ห้องหมายเลขสามศูนย์แปด ผมคิดในใจว่าอยู่ชั้นสามเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปละกัน แต่พนักงานพูดสวนขึ้นมาตอนที่ผมกำลังคิดอยู่ว่า เออพี่ เอ่อ อยู่ชั้นสองนะครับ เอ่อผมก็เออครับแปลกแปลกดีกุญแจชั้นเอ่อขึ้นต้นด้วยสามแต่อยู่ชั้นสองผมก็เห็นว่าอยู่แค่ชั้นสองเดินขึ้นบันไดละกัน ลักษณะของบันไดเดินขึ้นไปมีที่พักเท้าและก็หักศอกเป็นตัว แอล ผมก็คือเดินขึ้นบันไดไปในขณะที่อยู่ตรงที่พักเท้าสายตาผมก็มองกวาดขึ้นไปเพื่อมองหาห้องเอ่อเลขห้องของตัวเองก็ไปสะดุดตาห้องห้องหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงหน้าบันไดหรือที่เขาเรียกกันว่าทางสามแพร่งผมเห็นครั้งแรกก็แปลกใจมีห้องตั้งอยู่หน้าบันไดแบบนี้ด้วยเหรอแปลกดีและสำหรับผมว่ามันน่าเกลียดด้วยเพราะห้องนี้ประตูไม่ได้ปิดสนิทกับพื้นประตูมันจะลอยนิดๆขณะที่ผมอยู่ที่พักเท้าผมสามารถมองทะลุห้องนั้นไปได้เลยแวบแรกในใจผมคิดว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของแต่พอมองหมายเลขห้องดูดีๆมันคือห้องหมายเลขสามศูนย์แปดคือห้องที่ผมได้ผมก็เลยขึ้นไปเพราะเพื่อที่จะไปไขกุญแจห้องแฟนก็ทักขึ้นมาว่าเอ เราไม่เอาห้องนี้ได้ไหม เรากลัว ผมก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมากไปก็แค่ห้องเท่านั้นแหละพอเข้าไปในห้องก็มีกลิ่นเหม็นอับผมก็ไม่คิดอะไรก็แค่กลิ่นอับทั่วๆไปเจอมาหลายที่ยังไม่ทันวางกระเป๋าก็ได้ยินเสียงกดชักโครกกรอกกรอกผมคิดว่าห้องข้างๆสามศูนย์เจ็ดแหละที่กด พอเปิดเอ่อสวิตช์ไฟก็ติดติดดับดับๆสุดท้ายไฟดับอยู่พักหนึ่งผมเลยกำลังหันหลังเพื่อที่จะลงไปบอกพนักงาน ไฟก็ติดพอดีเลยผมก็ไม่ได้คิดอะไรหลังจากไฟติดผมก็เริ่มเดินสำรวจห้องว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนก็พบว่าหลังจากเดินขึ้นบันไดมาให้เดินตรงมาตลอดเลยไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเจอประตูห้องสามศูนย์แปดเอ่อพอเปิดประตูเดินตรงต่อไปก็จะเจอระเบียงติดระเบียงจะมีกำแพงกั้นแบ่งระหว่างที่ดินอีกฝั่งที่ติดกำแพงจะมีต้นไทรขนาดใหญ่ตัดไปนิดนึงก็จากต้นไทรก็จะเป็นบ้านร้าง หลังจากที่สำรวจห้องเสร็จผมก็อยู่ในห้องเอ่อกับแฟนประมาณหนึ่งทุ่มรู้สึกหิวจะลงไปหาข้าวหาน้ำกินตอนเปิดประตูออกมาก็เห็นเอ่อน้องเอ่อก็เห็นห้องหมายเลขสามศูนย์เจ็ดแง้มประตูเอาไว้และปิดไฟเหมือนเดิมผมก็นึกในใจสงสัยเขาลงไปหาอะไรกินแบบเราอีกรอบมั้ง พอไปที่หน้าล็อบบี้พนักงานผู้ชายคนเดิมก็มองหน้าผมแปลกๆยิ้มแย่ๆผมก็ไม่คิดอะไรก็ปกติกลับมาประมาณสองทุ่มหลังจากหาอะไรกินเสร็จกลับมาพร้อมน้ำเปล่าขวดใหญ่หนึ่งขวดเห็นพนักงานคนเดิมก็มองแปลกๆเหมือนไม่กล้าสบตายิ้มให้ผมก็แบบแย่ๆผมเดินขึ้นบันไดเหมือนเดิมก็เห็นห้องข้างๆหมายเลขสามศูนย์เจ็ดแง้มประตูเอาไว้แล้วก็ปิดไฟคิดในใจยังไม่กลับมาอีกเหรอแล้วเปิดประตูทิ้งไว้ทำไมในใจเริ่มงงๆแปลกๆผมอยู่ในห้องกับแฟนประมาณสามทุ่มต้องลงไปส่งแฟนขึ้นรถกลับบ้านเพราะแฟนไม่สามารถมานอนค้างได้ก็เปิดประตูห้องจะลงไปส่งแฟนหางตาเหลือบไปเห็นห้องข้างๆหมายเลขสามศูนย์เจ็ดประตูถูกแง้มเอาไว้และปิดไฟเหมือนเดิมผมก็คิดในใจเขาไม่กลัวของหายมั่งเหรอเปิดประตูทิ้งไว้นานๆแบบเนี้ยผมลงไปส่งแฟนพนักงานคนเดิมก็มองสายตาแปลกๆเหมือนอยากจะบอกอะไรตลอดเวลาผมก็ไม่ได้สนใจกลับขึ้นห้องไปอยู่ในห้องจนเวลาประมาณห้าทุ่มผมก็อาบน้ำระหว่างอาบน้ำก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆลากของดังกรึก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 ผมคิดในใจสงสัยเขากลับมาแล้วมั้งอาบน้ำเสร็จก็มานอนดูทีวีผมเป็นคนชอบดูสารคดีและลดเสียงให้เหลือศูนย์จะดูแต่ภาพคุยโทรศัพท์กับแฟนไปด้วยจนเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งผมง่วงนอนก็เลยปิดทีวีตั้งรีโมทไว้บนโต๊ะหัวเตียงและก็คาสายโทรศัพท์กับแฟนเอาไว้ชาร์จแบตไปด้วยคาสายคือโทรศัพท์ก็ตลอดเวลาเออไม่วางสายยังไงอย่างนั้นนะคะ สำหรับวันที่สองเป็นวันที่ หลอนน่ากลัวมากๆเลย ผมตื่นมาประมาณเจ็ดโมงเช้าอาบน้ำเสร็จก็เปิดประตูจะลงไปที่ข้างล่างที่ล็อบบี้เห็นห้องข้างๆสามศูนย์เจ็ดประตูถูกแง้มไว้เหมือนเดิมแล้วก็ปิดไฟ ผมคิดในใจสงสัยเออเขารีบไปทำงานเออสงสัยแล้วก็ไอ้แม่บ้านมาทำความสะอาดมั้ง ผมก็นั่งรอแฟนที่ล็อบบี้พอแฟนขับรถมารับก็ขึ้นรถแฟนไปพอนั่งเสร็จปุ๊บแฟนถามผมเลยว่า เออเอ แบบขึ้นเสียงเมื่อคืนเธอทำอะไรอ่ะ ฉันทนไม่ไหวนะโอ้ไม่ได้ทำอะไรแฟนบอกว่าไม่ได้ทำอะไรยังไงไม่หลับไม่นอนหรือไงตีหนึ่งตีสองแล้วไม่ยอมนอนลากของอยู่นั่นแหละรำคาญจนต้องตัดสายวางนั่นแหละ ผมก็เงียบไม่กล้าคุยต่อกลัวว่ามันจะโยงมาถึงเรื่องผีเดี๋ยวแฟนเขาเอ่อไม่กล้ากลับมากับผมอีกหลังจากไปหาอะไรกินกันเสร็จแล้ว เอ่อผมก็ไปคุยงานต่อแล้วก็ไปบ้านพ่อแม่แฟนโดยที่ว่า เอ่อกลับไปอยู่กับแฟนทั้งวันกลับมาโรงแรมอีกทีก็ประมาณห้าโมงเย็นตอนกำลังเดินขึ้นบันไดก็เห็นได้จากไกลไกลขณะที่อยู่ที่พักเท้าว่าห้องหมายเลขสามศูนย์เจ็ดแง้มประตูเอาไว้และปิดไฟ ผมคิดในใจว่าห้องนี้ไม่มีคนอยู่แน่ๆเข้าห้องพักไปอยู่ประมาณหนึ่งทุ่มก็ลงไปหาอะไรทานกินกันกับแฟนตอนเปิดประตูออกมาก็เห็นห้องข้างๆหมายเลขสามศูนย์เจ็ดประตูถูกแง้มเอาไว้และปิดไฟเหมือนเดิมผมก็ไม่สนใจอะไรลงไปหาอะไรกินกันกลับมาประมาณสามทุ่มแต่รอบนี้แฟนไม่ได้มาด้วยแล้วผมเดินขึ้นบันไดมาเอ่อเห็นห้องข้างๆสามศูนย์เจ็ดประตูแง้มเอาไว้ปิดไฟเหมือนเดิมทำให้ผมมั่นใจเลยว่าห้องนี้ไม่มีคนอยู่ชัดเจนผมเลยอยากรู้ว่าห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า เลยเอาสายตาเพ่งไปที่ช่องประตูที่ถูกเอ่อแง้มเอาไว้ในขณะที่ผมอยู่ที่ตรงพักเท้าสายตาผมจะพอดีกับลูกบิดประตูสายตาก็ไปสะดุดกับลูกบิดประตูว่ามันมีอะไรเป็นเส้นๆสีขุ่นๆแต่มองไม่ชัดเพราะหลอดไฟจากทางเดินมันส่องสะท้อนลูกบิด ระหว่างนั้นผมก็เดินไปด้วยจนเดินไปใกล้ๆจึงเห็นว่าเป็นสายสิญจน์คล้องทับกันเป็นสิบเส้นเลย ผมอุทานในใจอะไรวะเนี่ย ยังไม่เลิกความพยายามผมเริ่มเอาสายตามองลอดเข้าไปในห้องจากประตูที่ถูกแง้มเอาไว้แต่ประตูมันถูกแง้มไว้นิดเดียวเลยมองไม่เห็นถึงกลางห้องผมเลยเอามือผลักประตูเบาๆแต่มันแข็งมากๆเหมือนไม่ได้โดนใช้งานมานานผมเลยเพิ่มแรงผลักประตูก็เริ่มเปิดออกมากขึ้นพร้อมกับเสียงดังอีดเอ่อจากความฝืดของประตูพอผมผลักประตูมองเห็นไปถึงกลางห้องก็ได้เห็นโต๊ะเครื่องเอ่อแป้งวางไว้กลางห้องพร้อมผ้ายันสีแดงอักขระสีดำแปะอยู่กลางกระจกหลังจากที่ผมเห็นผมตกใจมากเลยรีบเอาหัวออกมาและรีบเข้าห้องตัวเองไปอยู่ในห้องดูทีวีสารคดีเหมือนเดิมเอ่อเสียงไม่ต้องลดแล้วเพราะมันลดเหลือศูนย์อยู่แล้วคุยโทรศัพท์กับแฟนจนประมาณห้าทุ่มก็ไปอาบน้ำระหว่างอาบน้ำก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆลากของดังกรึ๊ดผมคิดในใจว่าคนเล่น ของกลับมาแล้วไม่มีไร เอ่อแล้วก็อาบน้ำเสร็จก็นอนดูทีวีสารคดีเสียงรถก็ศูนย์คุยโทรศัพท์เหมือนเดิมประมาณห้าทุ่มครึ่งผมง่วงผมก็นอนแล้วก็ปิดทีวีเอารีโมทวางไว้บนหัวเตียงพร้อมกับโทรศัพท์ชาร์จแบตเหมือนเดิมคาสายกับแฟนเอาไว้ก็คือพูดกับแฟนตลอดตอนนอนนะครับ ตีหนึ่งเหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดขึ้นเร็วมากหลังจากที่ผมตื่นขึ้นมาตีหนึ่งตื่นขึ้นมาแบบงงๆว่าตื่นมาทำไมตีหนึ่งงงได้แป๊บเดียวทีวีมันก็เปิดเองแบบช่องไม่มีสัญญาณระหว่างที่งงๆตื่นมาทำไมตีหนึ่งแล้วทีวีเปิดเองได้อย่างไรอยู่ดีๆก็ทีวีมันก็เสียงดังจากศูนย์ไปถึงหนึ่งพร้อมเสียงซ่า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 เสียงช่องไม่มีสัญญาณดังลั่นห้องมากด้วยความเกรงใจที่เอ่ออยู่ดีๆทีวีมันเร่งเสียงเอ่อเองได้ผมเลยรีบหารีโมทในระหว่างที่หารีโมทมันก็เร่งช่องเปลี่ยนเป็นรายการผีพร้อมเสียงผู้ชายหัวเราะฮ่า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 แล้วทีวีก็เปลี่ยนช่องเอาอีกแล้วกลายเป็นช่องไม่มีสัญญาณแบบเดิมเสียงดังมากเสียงซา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 เหมือนผมก็หารีโมทไปด้วยหรือผมนอนทับรีโมทและผมก็นึกอีกทีว่าถ้าไม่ใช่ก่อนนอนเพราะผมเอาไว้หัวเตียงหลังจากจำได้ผมก็หยิบรีโมทขึ้นมากดปุ่ม power ผิดทีวีแต่รอบนี้กดไม่ติดผมเลยกดย้ำๆๆปุ่ม power ไปอีก สามสี่ ทีไม่ติดเหมือนเดิมผมคิดในใจว่าปุ่มเสียเพราะ เอ่อเลยเปลี่ยนปุ่มกดแป้นเอ่อลำโพงก็ได้ก็กดไปอีก สามสี่ ทีไม่ติดเหมือนเดิม เลยคิดในใจว่าเป็นไรวะเปลี่ยนไปกดลดเสียงให้เหลือศูนย์กดปุ่มลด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 ครั้งก็ไม่ติด ในระหว่างที่ผมกดปุ่มต่างๆเสียงทีวีแบบไร้สัญญาณก็ดังตลอดเวลาซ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 าเสียงซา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 อยู่ผมเลยลองแกะถ่านใส่ใหม่เผื่อว่าเอ่อถ่านหมดหลังจากแกะถ่านใส่ใหม่ก็ยื่นมือไปกดปุ่ม power อีกรอบไม่ติดเหมือนเดิมผมรู้ได้ทันทีว่าโดนผีหลอกแล้วพร้อมกับอาการขนลุกซู่ขึ้นมาคิดในใจมันเกิดอะไรขึ้นกับกูวะเนี่ยตอนนี้ผมนอนค้างท่ายื่นมือกดปุ่มรีโมทไม่กล้าขยับตัวเสียงทีวีก็ดังอยู่อย่างนั้นผมก็ใจดีสู้เสือยังไงก็ต้องลุกไปดึงปลั๊กทีวีระหว่างเดินไปก็ไม่กล้ามองซ้ายมองขวา เลยกลัวมากๆ ผมถึงทีวี ผมก็ดึงปลั๊กออก แหล่งเดียวของแสงก็ที่มาจากทีวี ค่อยๆวูบดับลง ผมก็เงยหน้าขึ้นมองไปที่กระจกตรงหน้า กลัวว่าด้านหลังจะมีอะไร ผมเห็นผู้หญิงผมหนาผมดำๆผมยาวๆยืนอยู่บนเตียงที่นอนผม ผมขนลุกซู่วาวอีกครั้ง ผมไม่ได้ร้องเพราะร้องไม่ออกจริงๆ แต่ตัวผมสะดุ้งมากๆที่ได้เห็นใครก็ไม่รู้อยู่ดีๆมาอยู่ในห้องผม ผมไม่กล้าขยับตัวเลย และความคิดแล่นมาทันทีหนึ่งเปิดประตูวิ่งหนีอีกไปเลยดีไหม แต่กลัวจะเป็นเหมือนหนังผีที่เขารู้ว่าเราเห็นเขาแล้ว เดี๋ยวเขาจะเอาเราหนักกว่าเดิมสองเดินไปเปิดไฟห้องให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่ามันคืออะไร แต่ก็กลัวจะเป็นเหมือนหนังผีเหมือนกัน กลัวเขารู้ว่าเราเห็นเขา เขาจะแกล้งเราปิดเปิดไม่ไฟกับเราอีก เอ่อ แล้วก็จะทำเราหนักขึ้นกว่าเดิมก็ไม่รู้สามแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น ผมเลือกข้อสามแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น ผมหันหลังเดินกลับไปที่เตียงนอนท่ามกลางความมืด เอ่อ แล้วก็ผมนอนลงบนเตียงห่มผ้าห่ม แล้วจับผ้าห่มไว้ที่อก จับไว้แน่นมาก กลัวเขาดึง คิดไปสารพัด และแกล้งหลับ ได้แป๊บเดียว ขวดน้ำที่ผมกินหมดแล้ว วางไว้บนโต๊ะ เครื่องแป้ง อยู่ดีๆก็มีเสียงเหมือนมีคนไปขยำขวดน้ำดังเครกตัวผมก็สะดุ้งในขณะที่แกล้งหลับและขนลุกซู่วาวอีกครั้งขนลุกแล้วขนลุกอีก ผมคิดในใจ มันเกิดอะไรกับกูวะเนี่ยทำไมมันรุนแรงขนาดนี้ จะเอากูให้ตายเลยหรือไงวะ เอออยากจะร้องไห้มากๆ แต่ร้องไม่ออก แล้วกูก็จะหลับลงได้ยังไงวะ สับสนกับทุกอย่าง มันไม่สามารถอธิบายเป็นหลักวิทยาศาสตร์ได้เลย ในขณะที่ผมกำลังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยู่ดีๆ ซ้ายมือผมเป็นตู้เสื้อผ้าไม้เก่าๆ แบบบานเลื่อน มีเสียงเลื่อนดังฟืก ฟืกคือเลื่อนจนสุด ผมคิดในใจกูกลัวจนหู โอ้หูแว่วหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่นานเหมือนมีหาคนมาเหยียบบนที่นอน แล้วกระโดดพร้อมเสียงเด็กหัวเราะฮ่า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 เหมือนสนุกมาก แล้วผมก็แกล้งหลับต่อ คิดในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกูวะเนี่ย สับสนมากๆ จะเอากูให้ตายเลยใช่ไหม ค่ำคืนนี้เมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักที อยากจะร้องไห้มากๆ แต่ร้องไม่ออก แล้วกูจะหลับลงได้ยังไง ผมก็แกล้งหลับต่อ สุดท้ายก็หลับไป ผมไม่รู้ว่าผมหลับได้อย่างไร ผมรู้แต่ว่าผมกลัวจนสลบ แล้วก็หลังจากรุ่งเช้านั้น ผมก็รีบเช็คอินออกทันเช็คเอาท์ออกทันทีเลย นี่เป็นประสบการณ์ตรงของผมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยสำหรับวันนี้คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ